มันวิ่งขึ้นมาปะวิ่งขึ้นมาว่ะชิบแม่งวิ่งขึ้นมาว่ะคุณผู้ชมแม่งวิ่งขึ้นมาว่ะแม่งวิ่งขึ้นมาว่ะ อย่าเปิดนะ อย่าเปิดนะ อย่าเปิดนะ
เหม็นโจรห้าร้อย
ฮ่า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 ไอ้สามศูนย์สามเนี่ยผมบอกท่านผู้ชมเลยผมขนมาทั้งบ้านแล้วครับ ไปดูของที่ผมขนมาคุณผู้ชมอยู่บนรถเลยนะครับนี่เปิดให้คุณผู้ชมได้ดูก็จะมีไอ้เครื่องปริ้น สาม ดี นะครับแล้วก็ไอ้รูปวาดที่อยู่ชั้นสองขนออกมาแล้วคุณผู้ชมในตัวรถเนี่ยนะครับ อีกเพียบอยู่ในตัวอีกเพียบเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าจะขายได้เท่าไหร่คุณผู้ชมเดี๋ยวเข้าไปดูในตลาดมืดก่อนนะครับว่าของที่เราเนี่ยจิ๊บมาเนี่ย มีอะไรสามารถขายได้บ้างนะครับถ้าไม่มีเดี๋ยวเรายัดรัดโอ้โหนี่ไงจอคอมเอาไปก่อนเลยหมื่นหกคุณผู้ชมไม่คิดกี่จอไม่รู้นะครับแล้วก็เมาส์คอมพิวเตอร์สามเมาส์เอาไปอีกอื่นๆก็จะมีกระเป๋าคุณผู้ชม ได้อีกหมดแล้วว่าหมดแล้วนะครับแล้วก็ของเก่าล่ะไม่มีแล้วคุณผู้ชมตอนนี้มีเงิน สามหมื่นแปดพัน นะครับเอาไปจัดขายที่ร้านเลยดีกว่านะครับแต่ว่าเราต้องแฮกของก่อนเนอะ ขออนุญาตปลดล็อกก่อนนะครับ
ปลดให้หมดปลดให้หมด อือหือหวานกรอบ
แต่มีบนรถอีกนะแต่ว่าเดี๋ยวเราขายเลย
Welcome.
แต่ถ้าเราว้าว ไอ้เครื่องปริ้นนี่ได้ หกพัน คุณผู้ชม นะครับแล้วก็เครื่องเซิร์ฟเวอร์ได้ สี่พัน ไอ้รูปภาพฝนตกเนี่ยได้ สี่พัน นะครับแฟ้ม โอ้โห ขายหมดนะคุณผู้ชม โอ้โหตอนนี้ผมมีเงิน หกหมื่น แล้วอะมีในรถอีกนะ โอ้ยผิดคันผิดคันผิดคันโอ้ยรถอยู่นี่ โอ้เสียหมดนี่อีกบานเลยคุณผู้ชม ขายครับขายครับน่าจะได้ประมาณ แปดหมื่น บ้าผมเดานะ โอ้นี่ยังไม่ได้แฮกครับมันต้องปลดล็อกก่อนในเดเมน โอ้โห เจ็ดหมื่นสี่พัน นะครับเดี๋ยวปลดล็อกก่อนแล้วก็เดี๋ยวเก็บไว้ขายครั้งหน้าได้นะครับไม่ต้องรีบครับเราไม่ได้ใช้เงินอะไรตอนนี้ เรียบร้อย skill เราสามารถอัพได้เลยไหม ยังไม่ได้คุณผู้ชมนะครับต้องใช้หกแต้มผมต้องขึ้นอีกหนึ่งเลเวลนะครับภารกิจวันนี้นะครับผมขโมยระเบิดที่สามศูนย์สองเหมือนเดิมครับคุณผู้ชมขอซื้อข้อมูลก่อนนะครับข้อมูลลับสามสิบ สามศูนย์สองเราซื้อไปแล้วเหรออันนี้สามศูนย์สี่เราซื้อไว้ได้เลยเผื่อเผื่อขึ้นเผื่อขึ้น ซื้อเผื่อได้นะครับเงินเรามีเยอะอยู่แล้วสามศูนย์สองร้านเครื่องยนต์อ๋อที่เราเคยไปขึ้นมางานของเราก็คือวัตถุระเบิดอยู่ในโกดังเครื่องยิงเลเซอร์อยู่ในโรงรถรูปปั้นผู้หญิงราคาแพงอยู่ในโรงรถ ไปกันเลยดีกว่า สามศูนย์สองนะคุณผู้ชมนะไอ้บ้านที่มีรถมอไซค์ป่ะเฮ้ยแต่หลังนั้นขึ้นชิวไม่ยาก สวัสดีครับเจอกันอีกละหลังนี้โอเคมีพี่รปภอยู่สองคนเหมือนเดิมอ่ะสามแฮกเลย โอเค เริ่มจากการปลดก่อนอุ้ยมีคนเห็น อุ้ยหันหลังอยู่เสร็จกูดิหันหลังอยู่ก็เสร็จดิ แล้วเราไม่กลัวอะไรกฎหมายอยู่แล้วฟืบ อยู่ไหนวะ อยู่ไหนคุณผู้ชมวัตถุระเบิดอยู่ในโกดังโกดังก็ด้านขวาดิฝั่งขวาคือโอ้ด้านจริงด้วยอยู่ฝั่งขวาฝั่งขวาผมจะไปยังไงวะเนี่ยแสดงว่าต้องรอเวลาแน่เลยครับเฮ้ยเนี่ยเนี่ยแต่จังหวะที่เขาเดินมาปีมึงวิ่งสวนได้นะเว้ยถ้าใจผมแบบมันหยาบมากพออะจังหวะเขาเดินมาปุ๊บประตูเปิดอยู่ผมวิ่งสวนเลยหรือว่าเราต้องแฮกประตูด้วย ลอง เนี่ยเนี่ยจังหวะที่เขาเดินไปก็ได้เหมือนกันนะครับ อุ้ยเดินมาเดินมา ฟึบ เดินไป เดินมาเดินไปเดินไปเดินมาสนุกจังเลยแล้วถ้าผมหลบตรงประตูนั้นก่อนน่ะได้ปะจังหวะที่เขาเดินผ่านมาปุ๊บผมแทรกตัวเข้าว้าผมจะเอาเงินจริงๆเหรอแต่ชีวิตมันก็ต้องเสี่ยงอะครับผมเพื่อความสนุกครับ หรือว่าเราต้องแฮกเข้า อุ้ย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 มีคนเห็นเรา เห็นไหมเห็นไหม เชื่อไม่เห็นจริงเหรอพี่ นี่เขาไม่เห็นเราจริงอะ เออ เห็นนี่หว่า <laughs> ก็งงว่าไม่เห็นเหรอ <laughs> เห็นนี่หว่าเอาใหม่เดี๋ยวต้องทำความเข้าใจก่อนเพราะว่าตรงนี้ไม่มีประตูครับคุณผู้ชมฝั่งโกดังเนี่ยไม่มีนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องเข้าทางนั้นทางเดียวเลยซึ่งทางนั้นเหมือนจะไม่มีหรือมีที่แฮกวะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมลองไปดูใกล้ๆก่อนนะครับเผื่อมีที่แฮกก็ไม่ชัวร์เหมือนกันเพิ่มระดับความยากขึ้นไปอีกเลเวลเนี่ยตอนนี้เหมือนจะไม่มีนะไม่มีคุณผู้ชมต้องอาศัยจังหวะที่เขาเปิดประตูแล้วเราก็แบบเนียนๆเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยครับยังพอได้อยู่เมื่อกี้มึงยิงกูนะเจอกัน <laughs> เรียบร้อยมาคุณผู้ชม โอเค วุบนินจานารุโตะ โอเคครับสวยขอให้พี่เขาเดินมาฝั่งเนี้ยถ้าพี่เขาเดินมาฝั่งนี้เนี่ยฝั่งนี้มันจะโล่งไงแล้วผมจะวิ่งสวนเข้าไปได้คุณผู้ชมเขาจะเดินมาฝั่งไหนเหมือนเขาจะเดินมาฝั่ง อ๋อเขาเดินมาฝั่งนู้นเว้ย แล้วผมจะเดิน เข้าไปยังไงวะนั่นอะ อะ เดินทะลุอย่างนั้นได้เลยเหรอผมจะเดินเข้าไปยังไงผมเดินเข้าไปเลยเหรอ เชื่อเหมือนเขาจะได้ยินเสียงผมเลยเมื่อกี้ กูเข้าไปได้ยังไงเนี่ยกูเข้าไปได้ยังไงตรงนั้นจะเป็นเครื่องยิงเลเซอร์นะครับ ส่วนตรงนั้นจะเป็นรูปปั้นผู้หญิงราคาแพง ส่วนตรงนู้นจะเป็นวัตถุระเบิดอยู่ในโกดังนะครับ ฟุบ ไอ้เครื่องเนี้ย แบกไปลำบากคุณผู้ชมเราอาจจะต้องไปเอาของอย่างอื่นก่อนนะครับดูมันอันเบลเลอร์เลยมันแบกไปลำบากมากผมว่าเดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนเวรกันทุกหกชั่วโมงครับช่วงผมเดานะหกโมงเย็นเนี่ยนะครับสิบแปดนาฬิกาเนี่ยเขาน่าจะเปลี่ยนเวรกันเปลี่ยนเวรการยืนกันอีกรอบหนึ่งนะครับ เขาเห็นหรอปะ โอ้โหแบกอย่างนี้เลยเหรอ เกมเงี้ยฮะ <laughs> ลูกปั้นแม่งต้องแบกลำบากมากเลยคุณผู้ชม <laughs> เพราะฉะนั้นเราเอาได้แต่ระเบิดก่อนว่ะคือเราต้องตาม quest ก่อนเลยอะตอนนี้คุณผู้ชมครับรอบที่สามแล้วนะปิมเอาดีๆ ต้องวิ่งแบบออกแนววิ่งแบบวิ่งไม่สนน่ะไม่สนเหตุผลน่ะวิ่งแม่งเดียวอะต้องไม่เอาระเบิดเราเอาระเบิดออกมาได้ก่อนเดี๋ยว quest ทีละอย่างคุณผู้ชมแต่ใจเหม็นมันโลภไงมันอยากจะเอาทุกอย่างเนี่ยถ้าเป็นเวลาเนี้ยก่อนเที่ยงเนี่ยพี่เขาจะเดินเข้าเดินออกอย่างเงี้ยมันเป็นเวลาง่ายเห็นปะในโกดังจะไม่มีคนอยู่เรามาเอาระเบิดนี่ตาม quest แล้วเราหยิบเครื่องยิงเลเซอร์ไปด้วย <laughs> มึงจะโลภอีกเหรอเนี่ย <laughs> อุ๊ยจอโอ๊ยโอ๊ยหยิบลำบากผมอยากเอาไปด้วยมากเลยอะแต่มันเอาไปลำบากเหลือเกินอุ๊ยอะไรอะนั่นอะไรโอ้โหฟังกล้องราคาถูกมากแต่ ไหนๆเข้ามาแล้วอย่าให้เสียชื่อนะครับเราออกก่อนดีกว่าคุณผู้ชมเฮ้ยหรือมันออก เฮ้ยมันออกทางนี้ได้เลยโอ้โหหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบดิครับอย่างนี้หวานเจี๊ยบครับโอ้โหถ้าออกอย่างนี้ได้ไอเหม็นบอกเลยว่าหวานเจี๊ยบอุ้ยมันติดเหรอคุณผู้ชม กินมันบั๊กเว้ย ใช่ไหมเราสามารถ โดดออกไปได้เลยปะอย่างเงี้ยถ้าทรงเนี้ย อุ้ย อุ้ยเกือบเห็นเกือบเห็นเกือบเห็นก่อนเที่ยงครับถ้าเที่ยงเนี่ยเดี๋ยวพี่เขาจะเดินมาตรงนี้ละ ไอ้เหม็นโลภผมบอกแล้วนะอย่าให้ผมโลภนะ ผมโลภบอกผมเอาทุกอย่างหมดอะผมไม่สนหมดอะ อุ้ย เออ มัน เอ้ยแม่งหล่นมันเดินลำบากมากคุณผู้ชมมันติดแกะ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 เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันติดอีกแล้วอะ มันต้องค่อยๆเดินไป ค่อยๆเดินไปค่อยๆเดินค่อยๆเดิน ฟึบ เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเริ่มละเริ่มละเริ่มเริ่มผลัดเปลี่ยนเวรกันแล้วอุ้ยมีคนมาดูมีคนมาดู ชิบหายแล้วไอ้เหี้ยผมอยู่บนหลังคาเขาจะเห็นผมปะวะแต่ไม่เห็นหรอกไอ้พวกนี้มันตาไม่ค่อยดีฮ่า ไปแล้วครับกูไปแล้วครับ กูไปแล้วครับ กูไปแล้วครับ คนคนออกมาหน้าด้านๆเลยไอ้บ้าเอ้ยหน้าด้านเกินเหม็น หมันเขี้ยวไอ้เหม็นมันหมันเขี้ยว รูปปั้นอยู่ปะรูปปั้นโอ้โหรูปปั้นยังอยู่เด่นเป็นสง่าใช่ <laughs> มีอีกอันนึงเอาเอาเอาไปแล้วเอาไปแล้วแล้วหุ้ยหุ้ยกล้องวงจรปิดเฮ้ยมีกล้องเหรอมีกล้องเหรอเฮ้ยมีกล้องเวละเวละเวละมีกล้องมีกล้องก็เวนดิ กูวิ่งกูวิ่ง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 ก่อน ไหนไหนกล้องมันอยู่ตรงไหนวะ ผมก็เดินชิวเลย ขอโทษ คุณตำรวจเราน่ะซีกันนะอย่าทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่เลยเขาบอกว่าวางระเบิดไว้ที่โต๊ะทำงานเพิ่งเห็นวางระเบิดเฮ้ยหรือว่าเราจะกลับไปทำ quest ก่อนเรากลับไปทำ quest ก่อนไหมวางระเบิดไว้ที่โต๊ะทำงานในที่กบดานแต่ไหนๆแล้วผมขอรูปปั้นนี้ไปด้วยคือความเป็นโจรน่ะมันไม่ยอมเสียอะไรง่ายๆอยู่แล้วไงขออนุญาตวิ่งเข้าไปเหมือนบ้านตัวเองเลยละกัน สวยเหม็น สวยเหม็นสวยเหม็นสวย เหม็นสวยเออ ฟืบ โอ้โหแม่งเดินกลับมาแม่งได้ยินเสียงผมคุณผู้ชม แม่งเลยเดินกลับมา ไปสิไปสิเข้าไปเลยผมมีของต้องเข้าไปเอานะพี่นะไม่มีเวลามาเล่นกับพี่ได้ทั้งวันนะ โอเค ไปเลยพี่ชายไปเลย เออเดินไปฝั่งนู้นก่อนพี่ชายเดี๋ยวผมไปเอาชิ้นหนึ่ง อืม อืมอุ๊ย อะไรอ่ะ มีอะไรอยู่อ่ะอืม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 โอ้โห อันนั้นเครื่องทำลายเอกสารครับไม่เอาครับผมราคาถูกครับไอ้เครื่องนั้นถูกมากเครื่องไม่กี่บาทเอง เอาละเหม็น เอาละเหม็นอุ๊ย เชี่ยเขาเห็นผม ผมโยนเลย เชี่ยโยนได้ว่ะโยนได้ว่ะโยนได้ว่ะ
รอคนนี้ครับ
เอาทุก มึงเดินออกมาจากบ้านได้ยังไงวะนั่นน่ะ ไม่ได้เกี่ยวเลยกูไม่ได้ขึ้นบ้านมึงไม่เกี่ยวพี่ไม่เกี่ยวผมมาขนของมาเคม ไม่เกี่ยวเลยครับฟู ไม่เกี่ยวเลยครับโอ้โหคือการมีรถคันใหญ่มันดีคุณผู้ชมคือมันขนของได้เยอะมากนะครับของชิ้นใหญ่อ่ะโอ้โหแบบว่าบึ้มบั้มซัมเบ้เลยโอ้ มึงดูบ้านตัวเองให้ดีอ่ะเฮ้ยเจอเหม็นแน่นอน <laughs> ปากดีโคตรวางระเบิดไว้ที่โต๊ะทำงานในที่กบดานอ๋อนี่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  วางเลยครับ ระเบิด เชี่ยระเบิดหน้าตามน่ากลัวจังดูดิ แม่งอันเบลเลอร์เลยฮะ ภารกิจต่อไปครับขโมยตัวจุดชนวนที่สามศูนย์หนึ่งไว้ก่อนไว้ก่อนได้ไหมขอขายของกัน <laughs> ขาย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 มีไหมในรถมีปะไม่มีแล้วนะครับ ไปคุณผู้ชมสามศูนย์หนึ่งครับอ๋อสามศูนย์หนึ่งเราเคยขึ้นมาแล้วคุณผู้ชมจำได้ไหมที่มันหาทางออกยากๆอ่ะเออจริงๆมันไม่ได้ยากขนาดนั้นโดนกูแค่นั้นแหละคือมันต้องเข้าไวออกไวครับสามศูนย์หนึ่งอ่ะผมได้บทเรียนจากมันมาอยู่ถ้าเราเข้าไวออกไวได้เนี่ยนะครับสบายครับ เขาบอกว่าอยู่ในไหนนะฉนวนจุดระเบิดอยู่ในโกดังครับต้องไปทางโกดังอย่างนั้นอ่ะเข้าไวออกไวนะงานไวนะปิมของงานไวนะอยู่ตรงนู้นเลยครับแล้วก็รูปวาดมีรูปวาดด้วยนะแต่รูปวาดเนี่ยผมได้วิชามาคือหลังจากที่เราขโมยรูปวาดเนี่ยเราโยนข้ามกำแพงได้เลยครับเพราะว่ามันเบาทำไมมึงเดินเป็น wind walk กันอย่างนั้นมาดูดิมึงเดินแบบขาไม่ขยับกันเลยอ่ะมึงทำได้ไงวะมีคนเห็นเรา แต่เห็นแค่แวบๆไกลๆเขาคิดว่าเขาตาฝาด หกโมงเย็นเลยกว่าจะมีการผลัดเปลี่ยนเวรนะคุณผู้ชมอีกนานเลยนะครับ อันนี้นะตัวจุดฉนวนครับ เอาไปด้วยปะเอาไปด้วยไหมเอาไปด้วยเอาไปด้วยเอาไปด้วย อยู่ตรงหน้ากูเลย ชิผมผมใจแบบผมใจหมาจัดแต่ตอนเนี้ย อุ้ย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 ไอเหม็นไม่สนเลยแล้ววิ่งอย่างเดียวครับถือภาพออกมาด้วยหน้าด้านมากเป็นโจรที่หน้าด้านมากอะ หน้าด้านจัดหน้าด้านจัดเลย โอ้โอ้ หายรถพังเลย เหลือชิ้นหนึ่งนี่หว่ากล้องถ่ายภาพมืออาชีพในตู้สินค้าไหนๆมาแล้วอะเหม็นแต่ใจก็อยากทำ quest ให้เสร็จนะกลัวแม่งเกมไง แต่เรามีสูตรครับเพียงแค่เรานอนไปหนึ่งชั่วโมงเนี่ยนะครับมันก็คือการ save เกมแล้วต่อให้เราเกมเนี่ยมันก็จะกลับมาที่เดิม <laughs> ไอ้เหม็นมันคือขนองจัดตอนนี้ใครก็เอามันไม่ลงดูดิมันวิ่งสนที่ไหนอะ อุ๊ สัญญาณอุ๊สัญญาณขึ้นอุ๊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 สัญญาณขึ้นโอ้โอ้สัญญาณขึ้น สัญญาณขึ้นแต่ถ้าใจเราทมิฬอะโอ้โอ้โอ้กล้องเต็มไปหมดเลย แต่ถ้าใจเราทมิฬอะเราไม่ต้องไปกลัวตำรวจอะตำรวจอะเพื่อนกันอยู่แล้ว เอาละเอาละคุณผู้ชม โดนจากด้านหลังฮะ แต่ไอ้เหม็นมันมี save อยู่ sorry โอ้ยโดนจับจังเลยอ่ะเออเออเออจับไอ้เหม็นทีไอ้เหม็นมันเป็นโจรล็อกมือมันล็อกมือมัน มันกลัวใครที่ไหนล่ะไอ้เหม็นนะเคยเห็นมันกลัวใครเลอะ อะเคยเห็นมันกลัวใครเหรอโอ้ในนี้ของบานเลยว่ะคุณผู้ชม โอ้ยแม่งจุก step จุก step นี้ไม่ได้มาง่ายๆ ได้ยินเสียงแล้วไงอ่ะไม่สนทั้งนั้นอ่ะวิ่งหมดอ่ะ โคตรชิลโคตรชิล พอเรารู้หลักเกมมันเนี่ยกลายเป็นเราไม่กลัวมันเลยฮะ ขออนุญาตขนทุกอย่างที่มีแล้วก็โบกมือ bye bye คือ skill การเป็นโจรเราเนี่ยมันเลื่อนขั้นไปไกลมากคุณผู้ชมทำให้เราไม่มากลัวเรื่องอะไรแค่นี้หรอกนะครับอ๋อตอนนี้เขาให้เราประกอบระเบิดเลยครับซื้อแล็ปท็อป Hacker Pro นี่แหละที่มันยากค่ะ <laughs> มันแพงอ่ะมีใครรับอะไรไหมอ่ะไม่มีใครรับอะไรเลยครับเดี๋ยวเราต้องเอาของที่มีไปขายดูนะครับโอ้โหมันราคาแสนสองอ่ะคุณผู้ชมมันแพงเกินไปหรือเปล่า สี่พัน ห้าพัน สามพัน ตอนนี้มี เก้าหมื่นเจ็ดพัน ขาดอีก สองหมื่น กว่าๆคุณผู้ชมบ้านสามศูนย์ศูนย์เนี่ยเรายังไม่เคยขึ้นนะที่เหลือสามศูนย์หนึ่งขึ้นหมดแล้วนะครับร้านเครื่องยนต์ขึ้นหมดแล้ว safe house นี่ safe house นี่ไงสามศูนย์สามเนี่ยขาดโปรแกรม พี ซี Master อยู่ชั้นหนึ่งใช่ใช่มันขึ้นชั้นหนึ่งยากอันเนี้ยรูปภาพประตูเมืองเก่าอยู่ที่ห้องรับแขกแล้วก็สามศูนย์สี่โอ้โหสามศูนย์สี่บานเลยสามศูนย์สี่เราเพิ่งซื้อข้อมูลมาใช่ไหมคุณผู้ชมเราไม่เคยไปผมบอกเลยว่าแหล่งฟาร์มเงินเนี่ยที่เนี้ยไอ้สามศูนย์เจ็ดที่เราเคยขึ้นยังเหมือนน่าจะยังไม่เคยนะครับ สามศูนย์หนึ่งอ่ะเพิ่งขึ้นไปเมื่อกี้นะครับคืออันไหนที่เราขึ้นบ่อยๆเนี่ยเราก็จะแบบชำนาญอ่ะเราจะชำนาญกับมันนะครับแล้วก็รู้พฤติกรรมของพี่ๆรปภอันนั้นสำคัญที่สุดเลยเราต้องรู้พฤติกรรมของพี่ๆรปภโอ้โห เชี่ยหลังนี้ผมว่ายากว่ะ เฮ้ยผมว่าโคตรยากแน่เลยหลังเนี้ยคุณผู้ชม แล้วมันแฮกยังไงวะเนี่ยเข้ายังไงเนี่ยเฮ้ย โอ้โหไม่ได้เลยครับแสดงว่าต้องเข้าทางอื่นครับหลังนี้โอ้โหแต่ของแพงทั้งนั้นเลยอ่ะเขายังไงอ่ะเฮ้ยวิ่งรอบๆนะเดี๋ยวดูก่อนโอ้โหไม่ไม่มีเถาวงเถาวันขึ้นเลยครับสงสัยมาตัดหญ้ากันทุกอาทิตย์แสดงว่าบ้านหลังเนี้ยต้องแฮกระยะไกลอ่ะแสดงว่าเราจะต้องมีเห็นปะคืออุปกรณ์แฮกมันอยู่ด้านหลังหมดเลยเดี๋ยวเราลองวิ่งไปหลังบ้านก่อนนะครับอีกรอบนึงลองดูอย่างผมอยู่ด้านหลังแล้วด้านหลังก็ยังก็ยังแฮกไม่ได้ครับ ไม่ได้แล้วอันนี้ไม่ได้แล้วเราต้องกลับไปขึ้นบ้านหลังเดิมๆที่เราเคยขึ้นมานะครับแล้วก็เก็บสะสมเงินให้ได้แสนสองนั่นคือภารกิจต่อไปของเราจริงๆก็ขึ้นหลังเดิมก็ขึ้นได้นะชิลอยู่แล้วไงรู้แบบทางหนีทีไล่อย่างดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับไอ้สามศูนย์ศูนย์ที่เราเคยขึ้นใช่ไหมทำไมผมจำไม่ได้แล้ววะน่าจะเคยขึ้นปะ เหมือนไม่มีให้ขึ้นเลยอะแสดงว่าต้องใช้แล็ปท็อปในการแฮ็กเหรอ จำไม่ได้อะหรือไม่เคยขึ้นก็ไม่รู้นะครับหลังนี้เนี่ยเราเอาโอ้เนี่ยของของยังเหลือเยอะอยู่คุณผู้ชมหลังนี้เนี่ยนะครับน่าขึ้นอยู่ก็จัดเลยหลังนี้ จัดก่อนเลย ขอโทษจริงๆนะครับคุณพี่เจ้าของบ้านคือผมต้องทำครับเพราะว่าผมไม่มีเงินแล้วครับแล้วภารกิจมันใช้เงินเยอะครับหวังว่าพี่จะเข้าใจผมคือผมต้องทำจริงๆอ่ะไม่ใช่ว่าผมอยากทำนะแต่ผมต้องทำนะครับ กลัวที่ไหนอ่ะเจ้าของบ้านได้ยินแล้วไงอ่ะ วิ่งตามไม่ทันแล้วกัน ขึ้นเลยมืออาชีพมาบ่อยหลังเนี้ยเพื่อนกัน อืมมากี่ครั้งก็มีกระเป๋าสตางค์ให้ทุกครั้งน่ารักหลังนี้มันคือขุมทรัพย์ครับ โอ้โห คือ ผมว่าตัวเกมนะมันทำไว้ให้หลังเนี้ยเป็นหลังที่เอาเราเอาไว้ฟาร์มเงินนะเพราะว่าของมันเยอะมากเลยครับคุณผู้ชมดูดิ เอาไว้แบบสำหรับที่แบบอ๋อเออภารกิจมันต้องใช้เงินเยอะนะการซื้อของอ่ะเงินมึงหมดใช่ไหมอ่ะงั้นมึงมาขึ้นหลังนี้นะอะไรอย่างเงี้ยอย่างนั้นเลยเนี่ยดูดิ เนี่ยแป๊บเดียวเนี่ยของเต็มแล้วผม เชี่ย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 อ๋อนี่นี่นี่ที่เดิมคือหลังนี้เนี่ยรู้ทางหนีทีไล่เป็นอย่างดีถ้าสมมุติว่าตำรวจมานะผมขึ้นชั้นสามปุ๊บมีตู้เสื้อผ้ารอผมอยู่แล้ว <laughs> คุณตำรวจมาก็ไม่เจออะไรหรอกครับฟูไม่มี ในนี้ไม่มี มีโจรที่ไหนโง่พอจะมาแอบในตู้บ้า ไม่มีอยู่แล้วค่ะคุณตำรวจ ผมจะบอกคุณ จริงเสียเวลาเลยเอาเวลาอันมีค่าของคุณตำรวจอะไปตรวจที่อื่นดีกว่าผมจะต้องกลับไปที่รถนะครับเพื่อที่จะเอาของไปเก็บ ประตูเปิดอยู่ด้วย และไอเหม็นวิ่งออกเลย ไอเหม็นวิ่งออกเลยครับแบบหน้าด้านๆอย่างนี้เลยคือมันเป็นโจรที่แบบมือฉมังไปแล้วไงมันไม่กลัวพี่รปภแล้วอะโอ้หมดครับเต็มแล้วอันนี้คือเต็มแล้วนะครับเราก็จะได้แค่ รอบเดียวแต่ เอาชัวร์เหม็นเอา safe หน่อย ขอนอนสักตื่นหนึ่ง <laughs> ฟื้บวิ่งเข้ามาในบ้าน เหลี่ยมอย่างดีไอเหม็นไม่กลัวใครทั้งนั้นน่ะ มันทำเหมือนบ้านหลังนี้เป็นบ้านของมันแล้วอะตอนเนี้ย อะไรอะไร อะไรไอ้ดูเดี๋ยวผม มันวิ่งขึ้นมาปะวิ่งขึ้นมาว่ะชิบแม่งวิ่งขึ้นมาว่ะคุณผู้ชมแม่งวิ่งขึ้นมาว่ะแม่งวิ่งขึ้นมาว่ะเฮ้ยไอแอบเสียวเหมือนกันนะ <laughs> อย่าเปิดนะ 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 ไปได้แล้วผมไม่เคยเห็นมันขึ้นมาชั้นสามเลยผมไม่เคยโดนจ้องหน้าอย่างนี้มาก่อนคุณผู้ชม ชิวจัดเป็นไงละมึงเกือบแล้วมึงเกือบได้แดกข้าวแดงแล้วมึง คือมันก็ไม่ได้ชิวตลอดนะครับคุณผู้ชม เห็นไหมฮะอย่าคิดว่าเราเนี่ยเก่งอย่าคิดว่าเราเนี่ยเหนือใครนะครับมีโอกาสที่จะเกมเหมือนกันคุณผู้ชม โอ้โหนี่เนี่ยผมบอกแล้วมันคือที่ฟาร์มเงินเห็นปะ ไม่มีนะถ้าเปิดเกตเดียวไม่มีก็คือไม่มีนะทีวีนี่เท่าไหร่วะเจ็ดร้อยมันเจ็ดร้อยยิ่งอะคุณผู้ชมแล้วมันอันใหญ่อะ หยิบ หยิบหยิบ หยิบ โอ้มันต้องลงไปชั้นหนึ่งอะดิชั้นหนึ่งของเยอะเหมือนกันนะคุณผู้ชม อืมแม่งเต็มแล้วอะดูดิคือมันมันเก็บได้แค่นี้จริงๆเว้ย นี่คือรถเราสูงสุดแล้วนะคือของมันแบบคือมันเยอะมากๆอะหลังเนี้ยมันมีไว้ฟาร์มเงินจริงๆคุณผู้ชมแล้วมันเข้าง่ายออกง่ายเนี่ยเดี๋ยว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 ผมออกก็เนี่ยเดี๋ยวผมวิ่งออกแป๊บเดียวเนี่ย เห็นปะ เดี๋ยวผมวิ่งออกได้เลยเนี่ยทำเล่นเนี่ย มันเข้าง่ายออกง่ายโอ๊ะ เข้าง่ายออกง่ายไม่ละมึงปิม วิ่งครับวิ่งวิ่งต้องวิ่งหลบตำรวจแล้วตอนนี้ได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวเราหลบตามป่าตามป่านี่คือที่ของเราว้าวโขดหินที่คุ้นเคยมีโจรอยู่ตรงนี้ครับ ไอ้เหม็นใจมันนิ่งใจมันนิ่งจัดเก็บเงินให้ได้แสนสองนะครับถ้าเอาทั้งหมดนี้ไปขายน่าจะได้ประมาณหมื่นสองหมื่นก็น่าจะขาดเงินอีกแค่นิดเดียวผมมาขึ้นอีกรอบนึงเนี่ยหลังนี้ผมน่าจะซื้อแล็ปท็อป Hacker Pro ได้แหละนะครับก็น่าจะชิลแล้วคุณผู้ชมที่เหลือเนี่ยน่าจะต้องใช้ hack ระยะไกลแล้วล่ะครับผมเดานะระยะใกล้นี้น่าจะทำงาน part ต่อๆไปยากแล้วนะครับไปเถอะคุณตำรวจไม่มีแล้วครับโอเค bye bye ครับคุณตำรวจคืนนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับผม <laughs> กูถามจริงตำรวจมึงเห็นรถคันสีดำอย่างเงี้ยมาจอดมึงคิดไม่ได้เลยเหรอมันคือรถโจร <laughs> มึงทำงานกันอย่างนี้ไงยศถึงยังไม่ขึ้น
Welcome.
เติร์ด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  หุ้ยผมซื้อได้แล้วครับหวานกบดีอย่างนี้ก็หวานกบดีซื้อเลย ภารกิจต่อไปวางกล่องหลักฐานในโรงรถสามศูนย์สี่โอ้โหนี่คือมันจะบึ้มเลยใช่ไหม อย่างนี้คือจะบึ้มเลยถูกปะจะบึ้มกันเลยเหรอ ไอเหม็นชอบด้วย <laughs> ไม่ใช่ สามศูนย์สี่ผมลองใช้ไอ้ แล็ปท็อป hack ระดับ pro ก่อนนะครับว่ามันเป็นยังไง โอ้โหอย่างเท่ นี่มายืนชิดกำแพงอย่างนี้ได้เลย โอ้โหแล้วกล้องตรงไหนมั่งเนี่ยเราก็ไม่รู้นะครับเป็นบ้านหลังใหญ่มากเลยคุณผู้ชมแล้วแล้วแล้วพี่ๆรปภอยู่ไหนหมดอ่ะผมเข้าไปตอนนี้คือผมโดนยิงนี่ไงเจอแล้วหนึ่งคน เจอหนึ่งคนก็จะเจอทั้งหมดโรงรถเหรอ โรงรถอยู่ตรงไหนวะเนี่ย โอ้โหนั่นไงดีนะแม่งผมเกือบวิ่งเข้าไปแล้วน่ะโอ้โหดูกล้องมันดิโอ้โหมัน เชี่ยเดินยังไงอะแบตกล้องจะหมดแล้วด้วย part หน้าเดี๋ยวคุณผู้ชมแบตกล้องมันหมดขอโทษด้วย part หน้าเดี๋ยวมาต่อกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะคุณผู้ชมนะ ตอนนี้ระเบิดเนี่ยอยู่ในมือผมแล้วนะ พร้อมที่จะเอาไปวางเลยนะครับไม่ต้องกลับบ้านเดี๋ยวเรานอนแล้วก็ save แถวนี้เอาวันนี้ถ้าชื่นชอบฝากกดไลค์ subscribe ช่องที่สำคัญและกดกระดิ่งด้วยนะครับแล้วเจอกัน part ต่อไปครับ